สวัสดีตอนบ่ายในรั้วบ้านนะครับผม เมื่อ 2 เดือนกว่าที่แล้วเนี่ย ผมชำกิ่งไผ่ซางหม่นไว้ 6 กิ่ง 1 2 3 4 4 กิ่งข้างบนเนี่ยออกรากทั้งหมด ส่วนกิ่งที่ 5 กิ่งที่ 6 ไม่ออกรากนะ ผมรู้มากไปหน่อยนะ เห็นไหมว่าผมตัดกิ่งเขาผมชำเสร็จเนี่ยผมตัดกิ่งเลย ผมคิดว่าเขาจะแตกกิ่งใหม่พร้อมราก อันนี้ก็เหมือนกันนะตัดกิ่งคิดว่าเขาจะแตกกิ่งและแตกราก ตายจ้อย เพราะฉะนั้นการชำกิ่งไผ่ซางหม่นเนี่ยก็ไม่ต้องตัดกิ่งผมก็ปล่อยกิ่งไว้เลย หรือว่าถ้าเขามีหลายกิ่งมี2-3กิ่งอย่างเนี้ยนะสามารถตัดออกได้ให้เหลือกิ่งเดียวหรือ2กิ่งก็แล้วแต่ท่านชอบ ของผมอันนั้นเหลือ2กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง อันนี้เหลือกิ่งเดียว อันนี้ตัดกิ่งตายจ้อยนะฮะวิธีการทำนะผมก็ดูจาก YouTube ของจ่าทหารอากาศคนหนึ่งทางภาคเหนือนะก็ทำไผ่ซางหม่น ก็เอาขวดน้ำนะขวด 1.5 ลิตรมาเนี่ยนะแล้วก็ตัด2ท่อนแบ่งครึ่งให้เท่ากันตัดประมาณเนี้ย2ท่อน พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็เอา นะฮะ เอา คัตเตอร์เนี่ยกรีดลงมานะฮะแล้วก็ฟ้านให้เป็นวงกลมนะ ฟ้านเท่าไหร่ล่ะนะก็ดูนิ้วนะฮะ ประมาณ3นิ้ว นะประมาณ3นิ้ว นะครับผมนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาดินใส่อัดให้แน่นนะเอาดินใส่อัดให้แน่นนะใช้ดินถุงก็ได้ของผมเนี่ยผมใช้ดินขี้ไก่หมักที่หมักไว้ในโคนมังคุดใส่โคนมังคุดเนี่ย เสร็จแล้วก็ เอามาประกบ กับ กิ่งไผ่ที่เราเลือกไว้เนี่ยถ้าใน YouTube เนี่ยเขาใช้กิ่งใหญ่ แต่ผมทดลองใช้กิ่งเล็กนะฮะ ครั้งที่แล้วผมทดลองทั้งกิ่งใหญ่และกิ่งเล็กก็ออกเหมือนกันนะผมใช้กิ่งยาวประมาณ1คืบเท่าที่แล้วเนี่ยเขาก็ออกรากให้ เนี่ยอย่างอันนี้กิ่งเล็กๆนะยาวประมาณศอกนะครับผมแล้วก็เอา ขวดนะที่ใส่ เครื่องหมักไว้ที่ใส่เครื่องปรุงไว้แล้วเนี่ยใส่ดินไว้แล้วเนี่ยอัดให้ด้านล่างขึ้นไปถึง หน่อเลยนะอัดให้อย่าให้มีช่องว่างเสร็จแล้วก็ยิง staple ยึด นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาล็อกไว้ ทีนี้ถ้าอัดแล้วเนี่ยมีเอาน้ำรดดูถ้ามี ช่องห่างนะเวลาฝนตกน้ำเครื่องปลูกจะไหลออกนะก็เอาทิชชู่อัดไว้ นะอันนี้ผมทดลองให้ดูเห็นไหมเนี่ยผมใช้ หน่อไผ่กิ่งไผ่นิดเดียวยาวประมาณสัก 3-4 นิ้วยังเล็กๆอยู่เลยนะ ยังเป็น ผู้บ่าวซ้ำน้อยอยู่เลยนะ ก็ล็อกเข้าไปแล้วก็ยิง staple ล็อกซ้ายฝา อัดให้แน่นลองรดน้ำดูแล้วอันนี้ไม่มีรอยรั่ว แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณสัก2 เดือนก็จะออกรากนะฮะ ก็เมื่อไหร่น้ำหมดแห้งเราก็เอาน้ำมาเติมใหม่นะฮะ เติมน้ำเอาน้ำใส่ขวดมาแล้วก็ เติมน้ำลงไปนะเพราะฉะนั้นเราเป็นการชำระบบเปิดนะเติมน้ำได้ตลอด นะครับผม นะฮะ แล้วเราก็จะได้กิ่งไผ่ ไปใช้งาน <laughs> Learning by doing เรียนรู้จากการกระทำนะฮะลงมือทำมีคำตอบนะครับผมอยากทำอะไรก็ดูใน YouTube นะเป็นองค์ความรู้มากมายที่เราเลือกสรรได้แล้วก็ ลงมือกระทำแค่นั้นเองนะ อาหารและความสุขก็จะมีในรั้วบ้านครับผมสวัสดีครับ